เรามาอยู่ที่สวนสาธารณะ ใจกลางเมือง
บูบู
น่าชื่อว่าสวนลุมพินีนะครับ ครับลูก ครับลูก
ก็เห็นเหมือนที่บ้านเราไหมบ้าน ก็นั่งโคพ่อดิแม่ไม่เจอ ปั่นไปทางนู้นไปทางรอบๆนะลูกครับ
ครูครับ ครูครับ ครูครับดูอะไรลูก
ปั่นเลย
ครูครับ
มาทางนี้ น้องลงไปเลย
ไปแล้วครับปั่นเองครับ ตัวน้ำ ทำได้ไงอ่ะปั่นได้ไงอ่ะ
มาทางนี้มาทางนี้
ตัวน้ำปั่นได้ไงอ่ะ แม่สอนเหรอ ผูดูพี่ต้นน้ำเดี๋ย
เขาไปดูพวกเขาเดี๋ยวเขาจะ